อ่าอันนี้จันทิกาคาด เอ่อเรือมันจะเอียงไปหนักครั้งนั้นละโยมเออเดี๋ยวจะได้ล้างบาปกันทุกท่านนะ โยมเดี๋ยวได้ล้างบาปกันทุกท่านนะอ่า จะเลจะเล เอาแต่รูปเดี๋ยวได้ล้างบาปกันละ เป็นบรรยากาศ เช้า ที่ แม่น้ำคงคา สายศรัทธาแห่งชีวิต ศรัทธาแห่งความยิ่งใหญ่ นี่ก็เป็นพระราชวังอาจจะเป็นพระราชวัง วันนี้ก็พระราชาก็ เอ่อหมดแล้ว ความสวยงาม แห่ง ริมแม่น้ำคงคาสายธารแห่งศรัทธา เป็นส่วนที่สำคัญ ให้เราได้เข้าใจในวิถีชีวิตเข้าใจในหลัก ธรรมชาติความสวยงาม เป็นสวรรค์แห่ง ตะวันออก เป็นสวรรค์ของ ดินแดนแห่ง พระพุทธเจ้าดินแดนแห่ง เดี๋ยวเข้าสถูปเดี๋ยวแบตหมดนะโยมอ่า อ่า พอจะเข้าธรรมีกสถูปแบตหมดนะ <laughs> เออเดี๋ยวจะเสียดายทีหลัง <laughs>
เดี๋ยว
แล้วแล้ว
นี่รู้
แล้วมีประสบการณ์แล้ว
เตรียมเขาแบงค์มาแล้ว
แล้วแล้วอ่าอ่าจัดไปเออ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> สำคัญนะ พอจะเข้าธรรมีกสถูปอ้าวแบตหมด <laughs> มีหลายคณะแล้วเออ เออนกก็เยอะนะ
ใส่พี่
เออ อากาศสวยงาม เป็นสวรรค์ สวรรค์บนดินก็อินเดียนะฮะสวรรค์บนดิน
โยนมาใส่พี่
ธรรมชาติสวยงาม